รีวิวขนมจริงจัง
ไปกันเลย
แกะยังไงก่อน <laughs> เอาโอ้เนี่ย open โอ้ยเฮ้ย
สติ๊กเกอร์ ขนม มีขนมด้วยเหรอ
ขนม เออมา
ซิอ๋อ มันเป็นแบบนี้เด็กๆ อย่างนี้ สามารถแกะแล้วไปติดได้
อันนี้ผมเป็นซื้อเป็นรสช็อกโกแลตมา ดาว อืม
โอเค อ่ะ
อร่อย อร่อย อร่อยดี
มีขายที่เซเว่น ใช่ไหมกว่า ราคาเท่าไหร่บอกเพื่อนไป
ยี่สิบเก้าบาท
ยี่สิบเก้าบาท เพื่อนๆอย่าลืมไปซื้อกันนะ ตืดๆ
อันนี้ก็อะไร
เป็นสติ๊กเกอร์ติดแบบนี้ได้
อ๋อ อันนี้ซื้อมาตั้งนานแล้วนะ ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวค่ะ
ยี่สิบเก้าบาท ขนมเขาอร่อยไหม ขนมเป็นรสชาติยังไง
ตีแม่มีตาหมี
โอ้เป็นรูปดาวเด็กๆ
แม่ลองกินสิ
เอากินให้เพื่อนดู
ลองกินลองกินไปตั้งสองคำเลยนะ
โอเค
มันก็คืออร่อย น่า ดูสิอร่อย
โอเค อร่อยนะคะเด็กๆอร่อย
อร่อยสิแม่ คุณแม่ไม่กินกินเลย
เดี๋ยวคุณแม่จะลองกินดู
เป็นไงบ้าง
อืม รสชาติช็อกโกแลตอร่อยเข้มข้น เด็กๆอย่าลืมไปซื้อกันนะคะ อยู่ที่เซเว่นนะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้านะ วันนี้
ขอตัวลา
ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย